วันนี้งานอิ่มเพลินเดินช็อปก็ กำลัง เก็บกันนะคะ กำลังเก็บงานกัน ไม่รู้งานหน้าจะมีอะไร นะคะ นี่ มีศาลรัฐธรรมนูญ ด้านนี้แล้วก็ ด้านโน้น ศาลอุทธรณ์คดี ชำนัญพิเศษ แล้วก็ศาลทรัพย์สินทางปัญญา และการค้าระหว่างประเทศและก็ศาลล้มละลายกลางและก็ศาลภาษีอากร แล้วก็ศาลแขวงพระนครเหนือ ทางโน้นนะคะส่วนทางโน้นก็ สำนักงานอัยการสูงสุดนะคะ แล้วก็ทางนี้ก็ กระทรวงยุติธรรม นะคะ แล้วก็กรมบังคับคดีก็จะอยู่ทางนี้เหมือนกัน ที่หลานชายทำงานนะคะ นี่ สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีซุ้มอีกแบบหนึ่ง ซุ้มนี้ไม่ค่อยมีดอกไม้เยอะ นะคะแต่ก็สามารถมานั่งเล่น เย็นใจได้เหมือนกัน มี สวนน่ารักน่ารักสะอาด นะคะ สะอาดมาก มีที่ให้เดิน เรียกว่าอะไรนวดเท้า นะคะ ตามหินนี้ น่าจะเดินเท้าเปล่านวดเท้า ก็จะเป็นสวนแบบนี้ สำหรับ ซุ้มสวนหย่อมนี้ นะคะ
ยังไม่เสร็จ
สวย สวยสวย ระหว่างที่ หลานชายยังไม่เลิกงาน ก็มาเดินเล่นรอ อีกคนนึงก็มาวิ่งเล่นเจอเพื่อน ตัวเล็กก็ <coughs> วันนี้ ก็ยังไม่เปิดเทอม เดี๋ยววันจันทร์ ก็จะเปิดเทอมแล้ว เนาะ อันนี้ก็คือสวนหย่อมนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปดูอีกสองที่ค่ะ